ใช่
สมาชิกสภานักเรียน นายพิพัฒน์หงสำโรงประธานวุฒิสภา
รับ
ใส่ถุงน้ำซื่อๆก็บ่ให้เนาะ
นักเรียน
เฉยๆ จะถูกอะไรนะห้ามถูก อย่าให้หล่นอย่าให้หล่น
นายสัญชัยบุญชู
แน่ๆสองมือด้วยอย่าให้สั่นอย่าให้สั่น
รองประธานวุฒิสภานักเรียน
โอ้นี่ มันนั่งครับ
นางสาวณสุดากิ่งโพ เลขานุการวุฒิสภานักเรียน
อย่าถูกปุ่มนี้นะ มันจะดับ
อาจารย์ทำไม
ถ้าเสร็จแล้ว
แล้ว
นายจิรพงศ์ขอจุนกลางสมาชิกวุฒิสภานักเรียน
ถ้าทุกคนเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มนี้ กดจึ๊ก มันจะกลายเป็นเขียวเขียวคือหยุดอัด ตอนนี้อัดแล้วสีแดงใช่ไหม
นายเทิดพงศ์ขอหน้ากลาง
เล็ก
สมาชิกวุฒิสภานักเรียน
เว้ยทำบาปกูเว้ย
นางสาวกิตภูมิรินทร์จงอบกลาง สมาชิกวุฒิสภานักเรียน
ทีในกูแข่งดู
นางสาวสีตาจองทองกลาง สมาชิกวุฒิสภานักเรียน
มันเมื่อยเลยดิ
นางสาวสุธิดามุ่งกลาง สมาชิกวุฒิสภานักเรียน
ฮะ
นางสาวธิดารีสินทุนัน
จะถามว่าเมื่อยไม่เมื่อย
สมาชิกวุฒิสภานักเรียน
เพื่ออะไรหลายคน
นางสาวสถิธรผ่อนกลาง สมาชิกวุฒิสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน นางสาวสวลักษณ์ฉางงูเหลือง ประธานนักเรียน นายกิติพันธ์เผยกลาง รองประธานนักเรียน
มีการไหว้กูสั่นอย่างนั้นนะ
นางสาวศศิวิมลจันทสุข รองประธานนักเรียน นางสาวกนกวรรณรอดกลางเหรัญยิก นางสาวอินทัศน์อุทาทิพย์หัวหน้างานประชาสัมพันธ์ นางสาวกาญจนาบุญยังดีหัวหน้างานสารวัตรนักเรียน
ทำไมมือกูสั่นนะ
นางสาวขวัญสุดามุ่งเขื่องกลาง
มือยาวนะ
กล้องมันมืดสุดเนี่ย
หัวหน้างานวิชาการและเอกสาร นายอมรศักดิ์แววโคกสูงหัวหน้างานปฏิคม
นายเต็มหยด
นายผู้ชงมุ่งก่อกลางหัวหน้างานโภชนาการ
โภชนาการ
โฆษณาการเลยกู
นายอรุณรัตน์สังสุวรรณหัวหน้างานทัศนูปการ
อาหาร
นางสาวชุติมนต์วงอินตาเลขานุการ นายวสุพลตลอดไทยศักดิ์ตลอดไทยสงฆ์สารวัตรนักเรียน นายธนวัฒน์เทพอำนวยสารวัตรนักเรียน นายอาทิตย์มุ่งปั่นกลางสารวัตรนักเรียน นายภาคีนัยรักด่านกลางสารวัตรนักเรียน นายกวินกุลวากลางสารวัตรนักเรียน นายพงษ์พักสละตันสารวัตรนักเรียน นางสาวจีรัชยาชนะธรสารวัตรนักเรียน
จะถามว่าเมื่อยไหม
นางสาวเววิไลสำเนากลางสารวัตรนักเรียน นางสาวรัตมนสินเทาสารวัตรนักเรียน
แกบอกอะไรนะให้หยุด
นางสาวธิดาโพกลางสารวัตรนักเรียน
อีกนานไหมวะ
นางสาวสุดารัตน์เทพมเริงสารวัตรนักเรียน นางสาวดวงพรจังหวัดกลางสารวัตรนักเรียน
หัวใครวะนี่ หัวใครวะ
นางสาวนีรชากลิ่นหอมรื่นสารวัตรนักเรียน
เกม หัวมึงอะใหญ่เลยนะ
นางสาวสุธิดาหวังตามกลางสารวัตรนักเรียน
ตากล้อง
นางสาวหัตถยานามพิทักษ์สุขสารวัตรนักเรียน ประธานสี นายพิพัฒน์หงสำโรงประธานคณะสีเขียว นายเทิดพงษ์ขอหน้ากลางประธานคณะสีชมพู นางสาวหนึ่งฤดีอิ่มกรุงประธานคณะสีเหลือง นางสาวสุวรรณันท์ด่านกลางประธานคณะสีน้ำเงิน นางสาวอุสาหน้าเกี้ยวประธานคณะสีแสด และนายอำนาจร่มพฤกษ์ประธานคณะสีแดง
เลิกถ่ายเลยนะ
ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับและในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการได้กรุณากล่าวโอวาทให้แก่นักเรียนครับ
พี่เลิกถ่ายยัง ต้องถ่ายไหม เลิกเลยนะ
โอวาท
ขอกราบเรียนเชิญครับ
เลิกถ่ายไหม ถ่ายเลย
โอวาทก่อน
สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนครับคุณครูครับวันนี้ถือเป็นอีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันเกียรติยศและก็เวทีแห่งนี้เป็นเวทีเกียรติยศ
ต้องถ่ายไหมวะ
เอาอีกแล้ว
อาจจะกินเวลา ชั่วโมงแรกไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็คุ้มค่าและพวกเราก็ภาคภูมิใจนะครับกิจกรรมแรกคือกิจกรรมเกี่ยวกับ ภาษาต่างประเทศนะครับวันนี้นะครับวันเกี่ยวกับวันตรุษจีนเราก็ทราบถึงประวัติของวันตรุษจีนนะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของจีนเขานะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศจัดได้ดีมากนะครับจัดได้ดีมากก็ขอชื่นชม ห้องสมุดนักเรียนครับตอนนี้ห้องสมุดนั้นได้พัฒนา ไปมากนะครับทางโรงเรียนได้ติดเครื่องปรับอากาศให้เพื่อที่นักเรียนจะได้มีสมาธิในการอ่านมีกิจกรรมอยู่อย่างมากมายนะครับก็ขอชื่นชมและก็ขอขอบคุณนะครับอยากให้นักเรียนไปใช้ห้องสมุดกันมากๆนะครับตอนนี้ทางโรงเรียนกำลังจะ จัดซื้อโปรแกรมนะครับโปรแกรมในการบันทึกการเข้า ศึกษาเรียนรู้การเข้าไปใช้ห้องสมุดของนักเรียนนะครับทางโรงเรียนกำลังดำเนินการอยู่อันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการห้องสมุดและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกคนในส่วนของกีฬานักเรียนครับขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะครับที่ได้รับรางวัลนะครับถึงแม้บางคนอาจจะไม่ได้รับรางวัลแต่ก็ตั้งใจฝึกซ้อมเป็นอย่างดีขอขอบคุณ
ใครแกเฮ หัวใครแกนี่
ครูนะครับกลุ่มสาระที่หมั่นฝึกซ้อมเสียสละอุทิศเวลาให้กับนักเรียนจนประสบผลสำเร็จนะครับนักเรียนครับ ดนตรี กีฬา ศิลปะ การเรียน
ลืมซิ่งเลยดีนี่
คุณงามความดี เป็นสะพานที่จะทำให้นักเรียนสู่ความสำเร็จได้ทุกทาง
เมื่อยกันตายแล้ววะ
ในเรื่องกีฬา ครูเคยมีศิษย์เก่าของครูคนหนึ่งนะครับเป็นรุ่นพี่พวกเธอ ตอนนั้น ครูอยู่ที่โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต เป็นนักกีฬาฟุตบอล นะเป็นลูกศิษย์ ของครูเองศิษย์เก่าอานนท์สังสาน้อย นะ ได้เจอกันบ่อย เดี๋ยวนี้เขามีเงินประจำตำแหน่งเงินเดือนเขาประมาณ 70,000 บาท เห็นไหมกีฬาไปได้ไหม ไปได้นะครับไปได้เพราะฉะนั้นดนตรีกีฬาศิลปะการเรียนคุณงามความดีไปได้ทั้งนั้นขอให้ทำอะไรทำให้จริงนะครับก็ขอชื่นชมก็ขอใครที่ได้รับรางวัลระดับจังหวัดก็ขอต่อไปขอชนะเลิศระดับประเทศต่อไป ในเรื่องของสภานักเรียนประธานคณะสี กรรมการทุกคนและก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ น่าชื่นชมน่าเป็นตัวอย่างอีกคณะหนึ่งนะครับที่เป็นตัวแทนของพวกเราจะเห็นว่าเขาเหล่านั้น
บังครับท่านอ้าว
เสียสละเพื่อ
เต็มจอเลย
พี่เพื่อเพื่อนเพื่อน้องเพื่อโรงเรียนเพื่อ ฟ้าขาวของเรา นะครับอุทิศเวลาโดยตลอดเพราะฉะนั้นในนามของโรงเรียนโนนสูงศรีธานีนะครับก็ต้องขอชื่นชมนะครับนักเรียนคณะกรรมการทุกคนและก็คุณครูที่ปรึกษาด้วย
อ้าว
มี